ของ
โอ้โดนของเหรอ
อืม
ตายแล้วใครใส่ของคุณฉลาดนอกป่านนี้เนาะ
ใครใส่ของ แม่น้อยหรือเปล่า ฮะ
สงสัยพ่อมาด้วยกันเนาะ
เหรอ เมื่อคืนไปนอนไหนแม่น้อย
ก็ไปนอนด้วยกันนั่นแหละค่ะ
นอนด้วยกัน
เออ
โอ้โหผมตกใจเลยนอนด้วยกัน
เออคืนนี้ก็ด้วยกันอีก
เหรอ เอามันมีกระสองกระท่อมไม่ใช่เหรอ
สองกระท่อมแต่เราก็อยู่ที่เดียวกันไง
โอ้นึกว่านอนกระท่อมเดียวกันเนี่ยมันยังไงยังไงอยู่นะเนี่ย เอะ
นี่คุณแดง ใครสนใจยังเป็นโสดค่ะ
ฮะ ฮะ
อันนี้โสด่
มันใช หรือเปล่าเนี่ยแม่น้อย ได้ข่าวว่าจะเปิดบ่อ
แต่ บอ
บ่อปลาไง
โอ้
มีหรือเปล่าปลาเนี่ย
มีค่ะ
มีใช่ไหม
จ้ะ
โอ้ว่าจะไปถล่มบ่อปลาแม่น้อย
ก็มีแต่ที่คุยแต่ไม่ไปสักทีอะพี่
เหรอ เอาก็กลัวไม่มีปลา
มีเยอะแยะถามดีเนาะ
เหรอ เออมีเยอะแยะใช่ไหม นั่งกินนอนกินได้เลยตรงนั้น
ใช่ใช่
กินขอบบ่อเลยไหม
เออ
เออ อื
คำหนึ่งจอกคำหนึ่งจอกตัว
ม จอกเลยโอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
เออใช่ไหมเสีย
โอ้โห
ร้อยลูกเสีย
ฮะ
อะไร
โอ้มันชัดมากเลยนะ จับช่อง
ขอบคุณคุณ
ได้เลย
อืม
นนทพัฒน์นะฮะมา
อืม
ตาคุณ
ดีใจนะที่มา
นอ
ดูแลพวกเราเป็นกังวล
เออ
เป็นกำลังใจนะ
อันนี้เขาไปตัดผมมายังไงเนี่ยยังงงๆอยู่
ไปตัดมาแล้วเนี่ยพี่ไปตัดผมมา
เหรอ ผมมองเดาเลยผมมองไม่ออกเลยว่าทรงอะไร นี่มันทรงในร้อยนะเนี่ย
ช่างตั้มเสือพาไป
ฮะ
คุณทองเข้าสมบูรณ์
อะไร ฮะ เอาเขาอยู่กันกลุ่มนั้นน่ะคุณจะไปสัมภาษณ์เขาเหรอ
คุณทองแก้วสมบูรณ์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นู่นน่ะ เขารวมตัวกันอยู่ทางนู้นไม่ใช่เหรอ
ชวนประเด็นไปสัมภาษณ์
เหรอโอ้โหสัมภาษณ์ก็วิวขึ้นเลยนะงานนี้น่ะ
อยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่ทางนู้นน่ะ
เหรอ
ออกจากกรุงเทพตอน
เออ
5:30
ดังๆเลยนะไปสัมภาษณ์นะงานนี้นะ อ่า
มาแล้วบอก
อ่าได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าเขาแกงเขาว่างั้น ลูกพี่บอกเป็นไงล่ะแกงแล้วเป็นไงล่ะเออฮะ
จนถึงตอนนี้
เออเขาบอกแกงแล้วเป็นไงเชื่อไม่เชื่อนะครับโอ้โหเชื่อขานี้สองคนนี้เป็นไงสุดยอดเขาว่างั้นโอ้ก็ชมลูกน้องเขา โอ้ชมลูกน้องเขาเขาบอกสุดยอด
ลูกน้องสุดยอดเลย
เออเขาบอกแกงแล้วเป็นไงล่ะไม่มีอะไรเขาว่างั้น เห็นไหม
มาสร้างบ้าน
อ้าว
ไม่มีอะไรยังไม่ได้เข้าคุกเร็ว
เออเขาบอกมันไม่มีอะไรเขาไม่จำเป็นต้องมาก็ได้เขาพูดอย่างนี้เออ
ๆผิดอยู่แล้ว
เออเออเหรอ เออ
เข้าไปเลย
เหรอเขาบอกไม่จำเป็นไม่มาก็ได้เขาพูดอย่างนี้เออเขาบอกโดนแกงแล้วเป็นไงเออเขาบอกว่า5 บาท10 บาทเอาไปเล่นคอนเทนต์กันนะ
5 บาท 10 บาทเหรอ
5 บาท10 บาทคอนเทนต์5 บาท10 บาทไง โอ้โฮ เจ็บปวดจริง ๆ งานนี้เจ็บปวด
ไปไหนกัน
ฮะ
เขาเชิญชวนพวกเราไปถ่ายคลิปบริจาคโลหิตไม่มีใครขึ้นไปเนี่ย
โอ้ ใครจะกล้าขึ้นไป โอ้โฮ
ไปแล้วก็บริจาคเลยได้บุญด้วย
ต้องบริจาคเลยเหรอ?
เออ นะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่นะครับจากสภากาชาดมุกดาหาร
อา โอ้โฮ เหรอ
มาเชิญชวน YouTube ไปถ่ายคลิปบริจาคโลหิต
อ๋อไปถ่ายคลิปบริจาคโลหิตโอ้โฮ
ชั้น 3เนี่ยเดินขึ้นไปตรงนี้แหละเนี่ยเดินขึ้นบันไดตรงนี้แหละ
เหรอ อ๋อแล้วคนเขามีเหรอ
เขามีกิจกรรม
ข้างบนมีใครอะ?
ก็ตอนนี้มีลุงจิมกับยายสมรขึ้นไป
โอ้ เหรอ โอ้โฮ วังเวงมากนั่นน่ะ <chuckles> เออ
ขึ้นไปไหน
ไม่น้อยขึ้นไปเลย ข้างบนเนี่ย
ขึ้นทำไมอ่ะ
บริจาคโลหิต
ไม่เอาละ
อ้าว ทำไมอะ
โลหิตไม่
แหม ก็ดูดไปถังเดียวเองนะ เลือดอะถังเดียวเอง เออ
ชวนเมื่อกี้เขามาเรียกพวกเราไป แล้วก็ไปบริจาคให้แต่ละคน
เออ ไปสิ ไปทำบุญน่ะ คนละ 2 ลิตร 3 ลิตรเองไม่เยอะ
ไปไหน
ไปบริจาค
บริจาคเลือดข้างบน
อา
ต้องไปกัน
โอ้ ถ้าผมขึ้นไปผมก็น่าจะวูบละงานถ้าเข้าผมเนี่ย
ไม่เขาต้องตรวจก่อนว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
ผ่านหรือเปล่าเหรอ?
ถ้าใครมีโรคแบบ เป็นเบาหวานเป็นอะไรมันจะไม่ผ่าน
อ๋อ ไม่ผ่านเออ
อย่างไม่น้อย
ฮะ
มีสารพัดเขา
สารพัดเลยเหรอ?
ไม่ผ่านเขาไม่รับบริจาค
ไม่ผ่านเนาะ โอ้ ไม่ผ่าน แม่พีว่ายังไงอะงานนี้เราอะ
ใช่เหรอ
อ้าว เหรอ ขึ้นไปสิ ไปบริการเขาหน่อย เขาเอาลิตร 2 ลิตรเองไม่เยอะ นะ
อย่าว่าแต่นั้นเลย
ฮะ
แค่ฉีดยาเขายังกลัวเข็มเลย
เหรอ เข็มไม่ใหญ่เลยนะ เข็มตัวเนี้ย เหมือนเข็มเย็บกระสอบอะ หือ เอาจริง ผมไปน่าจะเป็นลมซะก่อนล่ะ
แดงกล้าไหมล่ะ
ฮะ
พี่แดงกล้าไหม
แต่ยังไอ้นี่อยู่ ยังกลัวอยู่นี่
อีกอย่างก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
นะ เหรอไม่แข็งแรงเลยเหรอ โอ้ ใจหน่อย ใจหน่อยเขาบอกเขาแจกเสื้อนะ
ใจหน่อย โอ้
เอาจริงเขาแจกของไม่ใช่เหรอ เขาแจกเสื้อแจกอะไรเห็นเขาว่าอย่างนั้น เออ ฮะ นี่นะครับ บริการ โอ้โห ลงมาแต่ละคนนี่เบาหวิวเลย เบาหวิว
ยายสมอนไปกี่ซีซี บริจาคกี่ซีซี
ยายสมรเดินเบามาเชียว โอ้โห เป็นไง
หมดไปกี่ซีซี เดินคิวมาเลย
หัวเราะเลย
โอ้ยค่อยไม่ได้ค่อยดูไม่ได้ แพ้เลย
โอ้โห เป็นไง ฮะ
มีเสื้อให้คนที่บริจาค
เสื้อแล้วก็มีของว่าง
อืม
บริจาคโลหิตมือเด้อ
ให้ด้วย
เขามีขนมให้กินด้วยนะมีขนมไหม
บริจาคเรียก
แน่นอนน่าจะมีของว่าง
มีขนมมีขนม
แล้วนี่แหละเรียก
ค่อยก็เลยถาม
ปาดอะไรปาดคอ
ป้าอ้วนว่าผมกลัวเข็มไม่ต้องเอาเข็มได้ไหม
เอาอย่างอื่น
จะเอามีดหรือเอาค้อนก็ได้ปะ
<laughs> อ๋อ
เขาปาดคอคุณใกล้เลยบอก
อ่า
เออผ่านพ่อเอาไกลกันเลย
โอ้
ผม
ขอย่านเข็ม
ย
ย่านมันนะเถอะ
ขอย่านเข็ม
อ่า
โอ้ย
อ่
ที่ตัวอย่าง
ก็สรุปว่า
า
แกบอกว่าเอาแบบไหนก็ได้หรอกว่าซ้ำมันว่า
เป็นวันพรุ่งนี้นะที่จะมีการบริจาคโลหิตนะฮะ
ฮะ
ก็ กินอิ่มนอนหลับนะ
โอ้อาจารย์ก็ย่างซอย
กินอิ่มนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับพักผ่อนไม่ นอนก็ไม่ต่ำกว่า6 ชั่วโมง
ใช่นะ
อ๋อ
ต้องนอนอย่างน้อย6 ชั่วโมงถึงจะบริจาคโลหิตได้
อ๋อเมื่อคืนผม
ตรวจเลือดให้ด้วย
นะ
จากโลหิตเนาะ
นอนอ๋อสอง
ยายจะไปตรวจเลือดอย่างเดียว
เออ
เออ
ก็เห็นเขามาลงถังน้ำแข็งไว้อยู่เนาะ
น่าจะลอยดูแล้วเนี่ย
แล้วก็มี
ข้าง
ฮะ
ลีลาด้วยเด้อ
ก็ไปก่อน
กลางวันก็มีลีลาด้วยนะคะตอน 10 โมง
นะ ไป
อ๋อ
ป้าอ้วนบอกว่าก็อยู่ข้างล่างนี่ก็ประมาณสัก10 คนนะขอใช่ไหม
อย่างน้อย 10 คนแกขอว่าอย่างน้อย10
โอ้โหเป็นไง
คนยูทูบเบอร์
อ๋อ
เหรอ
ถ้าได้ลุงพลด้วยก็ดีแกบอกอย่างนี้
โอ้เหรอ
แต่เพราะเอิญว่า มันไม่ตรงเวลากับลุงไง
อ๋อ
แกบอกว่าถ้าได้ลุงด้วยก็ดี
ดีเลยเนาะ
ใช่
โอ้โหพรีเซนเตอร์เลย
แต่มันเป็นเวลาลุงพักเที่ยง
เอาปลาแดงปลาแดงไป
ใช่
โอ
แทน
ป้าแดงไป้แทน
ไม่ไหวแล้วผมจะเป็นลมแล้วเนี่ยนะ
เป็นพรีเซนเตอร์แทนเนาะปลาแดง
พรีเซนเตอร์เป็นลมแล้วเนี่ย
แกอยากได้คุณลุงอ่ะ
อ่า
ผมนี่เป็นยุง
แกอยากได้คุณลุงแต่คนนี้อยากพักเที่ยงไงแกอยากได้ลุง
อืม
พี่เสือเหรอพี่เสือ
ใช่คืนนี้ต้องนอนนี่อีกพรุ่งนี้จะได้บริจาค
เอาพี่เสือเนาะ
อ่าคืนนี้ต้องนอนนี่
ก็บริจาคเนาะทุกคนเนาะ
อ่า
ปาดคอคุณไก่
ก็ยัง
ปาดข้อเอาไกล
<laughs>
ไปย่านเข็ม
อ่า
ไปปาดข้อเอาไกล
อ๋อมันก็ยังได้หลายเนาะเอาเทื่อละเข็มมันจะพอบ่
นี่นะครับ FC บรรยากาศนะครับ
ปาดคอโลดใกล้
สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
เอากระมังมาโต้งมาโลด